ปัญหาเรื่องเส้นผมของคน สร้างความวิตกกังวลให้กับเจ้าตัวไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เดือดร้อนไปถึงศูนย์ศัลยกรรมความงามที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องเส้นผมจะต้องไปหาคำตอบว่าจะทำยังไงให้ลดความวิตกกังวลลงได้ วันนี้โอป้าหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง ที่ประเทศตุรกีมีศูนย์ศัลยกรรมความงามด้านเส้นผม เขาเชี่ยวชาญเรื่องการปลูกเส้นผมเรื่องของเส้นผมบนหนังศีรษะของคนเราเนี่ยนะคะ เขาก็ไปหาคำตอบว่าจะทำยังไงให้คนลดความวิตกกังวล คลายความเครียดลงได้ ไม่ว่าจะวิตกกังวลในเรื่องอะไรก็ตาม แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของเส้นผมด้วยเนี่ยแหละนะคะ ก็ไปหากลุ่มตัวอย่างมา 1,540 คน อายุ 18 ถึง 65 ปี แล้วมาฟังเพลงกัน เพลงที่เปิดนะคะก็จะมีในยุค 60 70 80 90 ยุคแรกๆของปี 2000 นะคะ แล้วก็จะมีพวก Heavy Metal พวกคลาสสิกด้วย หรือว่า R&B ปรากฏว่าเพลงที่ได้ผลลัพธ์ดีมากๆ เป็นเพลงในยุค 80 ค่ะ ทำให้ความวิตกกังวลที่มันเกิดจากความดันโลหิตนี่นะคะ ความวิตกกังวลทำให้ความดันโลหิตพุ่งเนี่ยนะคะ ความดันโลหิตลดลงค่ะ ถึง 96% <laughs> ฟังเพลงในยุค 80 ทำให้ความดันโลหิตลดลง 96% พูดง่ายๆ ส่วนอัตราการเต้นของหัวใจลดลงถึง 36% จากการฟังเพลงในยุค 80 ค่ะ ส่วนเพลงที่เป็นเพลง Heavy Metal เพลงคลาสสิก เพลง R&B ในช่วงต้นๆของปี 2000 นะคะ ก็ให้ผลใกล้ๆกัน และตรงกับทางการแพทย์ด้วย ทางการแพทย์บอกว่าเพลงในยุค 80 ทำให้ผู้คนที่ฟังแล้วเนี่ยเกิดความสบายใจ เพราะว่าโหยหาอดีตในเชิงบวก ประสบการณ์ดีๆในยุค 80 ถ้าหากว่าเราลองมองย้อนกลับไปดู ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ เมืองไทยเราก็เหมือนกัน ในยุค 80 เนี่ยจะมีเพลงเพราะๆมีศิลปินเกิดขึ้นมามากมายทีเดียว เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นความสำคัญของการผ่อนคลายของใจ ใจที่ได้รับการผ่อนคลายจากเสียงเพลงนะคะ เพื่อที่จะให้ความวิตกกังวลความเครียดต่างๆ นั้นผ่อนคลายลงได้ ความดันโลหิตลดลง การอัตราการเต้นของหัวใจลดลง ฟังอะไรที่มันรื่นรมรื่นรม มันช่วยได้เยอะทีเดียวนะคะ วันนี้โอป้าหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ฟังดนตรีเถิดชื่นใจ